สวัสดีครับ ผมอารักษ์สุริศเลขที่7ครับ สวัสดีครับ ผมนายสราสุริศเลขที่20ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนนทพัฒน์เรืองไทยเลขที่18ครับ
วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ความหมายนะครับก็คือ กระบวนการที่ผู้บริหารใช้ศิลปะ และกลยุทธ์ดำเนินการสรรหา คัดเลือกและบรรจุบุคคลที่มีคุณสมบัติเหมาะสมให้ปฏิบัติงาน พัฒนา องค์การ พร้อมทั้ง สนใจการพัฒนาการบำรุงรักษาให้สมาชิกที่พัฒนางานในองค์การสามารถเพิ่มพูนความรู้สามารถความสามารถ แนวคิดเกี่ยวกับกิจกรรมทรัพยากร มนุษย์นะครับ 1. ผู้บริหารทรัพยากรมนุษย์ที่ยึดหลักในการจัดหาบุคคล ที่มีความรู้ 2. องค์การจะพัฒนาและเจริญเติบโตได้เนื่องจากมีบุคลากรที่เข้ามามีส่วนร่วมทำงานในองค์การ 3. การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาส่งให้สถาบัน สังคมมีการพัฒนาอยู่เสมอ 4. การรับผิดชอบต่อสังคมเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ แนวทางในการปฏิบัติ ในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 1. การคัดเลือกบุคลากรเข้ามาพัฒนางานในองค์การนั้น 2. การช่วยพนักงานให้จัดการปรับตัว 3. กำหนด ขวัญกำลังใจเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจค่อนข้างมาก 4. การกำหนดขั้นตอนการทำงาน 5. การสร้างความยุติธรรมในองค์การ 6. การพัฒนาบุคลากร ประเภทของทรัพยากรมนุษย์ในองค์การ ประเภทที่ 1 คนดีคนเก่ง ประเภทที่ 2 คนดีคนไม่เก่ง ประเภทที่ 3 คนไม่ดีแต่เป็นคนเก่ง ประเภทที่ 4 คนไม่ดีแต่ ไม่เก่ง
วัตถุประสงค์นะครับ ของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 1. วัตถุประสงค์ต่อสังคม 2. วัตถุประสงค์ต่อองค์กรองค์การ 3. วัตถุประสงค์ตามหน้าที่งาน 4. วัตถุประสงค์ต่อบุคลากร วิวัฒนาการของบริหารทรัพยากรมนุษย์ 1. ความเคลื่อนไหวด้าน สวัสดิการตั้งแต่การ กลางศตวรรษที่ 18 2. ความเคลื่อนไหวด้านการบริหารงานแบบวิทยาศาสตร์ตอนปลายศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 3. ความเคลื่อนไหวด้านจิตวิทยาอุตสาหกรรม ค.ศ. 1890 ถึงต้นปี ค.ศ. 1900 4. ความเคลื่อนไหวด้านมนุษยสัมพันธ์ตั้งแต่ปี ค.ศ.
1924 เป็นต้นมา 5. ความเคลื่อนไหวด้านพฤติกรรมศาสตร์ตั้งแต่ปี ค.ศ. 1950 6. ยุคปัจจุบันตั้งแต่ปี ค.ศ. 1980 เป็นต้นมา ภารกิจหลักของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ 1. การจัดหาทรัพยากรมนุษย์ 2. การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรมนุษย์ 3. การรักษาทรัพยากรมนุษย์ หน้าที่ความรับผิดชอบในการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 1. การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ การสรรหา การและการคัดเลือก 2. การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 3. ค่าตอบแทนและผลประโยชน์เกื้อกูล 4. สุขภาพและความปลอดภัย 5. พนักงานและโรงงานสัมพันธ์ 6. การวิจัยทรัพยากรมนุษย์
ระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ครับ มี2ระบบคือระบบอุปถัมภ์เป็นระบบที่คัดเลือกบุคคลเข้าทำงานโดยอาศัยเหตุผลทางการเมือง หรือความสัมพันธ์ส่วนบุคคลเป็นสำคัญครับ โดยไม่คำนึงถึงความรู้ความสามารถ และความเหมาะสมครับ 2. ระบบคุณธรรม เป็นการคัดเลือกบุคคลเข้าไปทำงานโดยการสอบเข้า เพื่อประมวลความรู้ความสามารถ และทัศนคติของบุคคลที่มีคุณภาพ คุณสมบัติความต้องการตามที่องค์การต้องการครับ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ตามระบบคุณธรรม มี4ประการคือ หลักความเสมอภาคในโอกาส หลักความสามารถ หลักความมั่นคงในอาชีพการงาน และสุดท้ายหลักความเป็นกลางทางการเมืองครับ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ในองค์การขนาดต่างๆครับ มีขนาดองค์การขนาดเล็ก มีองค์การขนาดกลางและองค์การขนาดใหญ่ครับ การจัดการความหลากหลายของกำลังแรงงานครับ 1. การจ้างงานผู้สูงอายุและผู้พิการครับ 2. การจัดสมดุลในชีวิตของพนักงานระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตครอบครัวครับ 3. การเข้าสู่กำลังแรงงานของผู้หญิงมากเพิ่มมากขึ้นครับ 4. ความหลากหลายของบุคลากรในแต่ละวัยครับ